สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่เจ็ดเดือนห้านะคะ วันนี้จะมารีวิวของที่จะส่งให้อะค่ะ ก็จะมีประมาณนี้ ก็เป็นอุปกรณ์ที่ลูกค้าสั่งเพิ่มด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไล่ดูว่ามีลูกค้าท่านใดบ้างและอยู่จังหวัดอะไรคุณสนั่นนะคะ อยู่เชียงราย คุณสนั่นเขาจะเอาราง หนึ่งร้อยสี่สิบเซน หนึ่งร้อยสี่สิบเซน เอาไกยึดค่า เอ้ย ไกยึดบน และอุปกรณ์ก็พี่เขาก็สั่งเพิ่ม ก็จะประมาณนี้ นี้อยู่สุโขทัยนะคะคุณสุรันดา นี้ก็เอาเป็นชุด หนึ่งร้อยสี่สิบเซน เจาะลดหนักหน้าอยู่ที่ชุดที่ สองพันสี่ร้อย อุปกรณ์อื่นสั่งเพิ่มค่ะ ก็จะประมาณนี้นี้สี่ชุดเลยคนเดียว อยู่เชียงใหม่ค่ะ คุณสกล เอ้ย คุณสากล ขอโทษทีค่ะ คุณสากลนะคะ สั่งราง รางเหลี่ยม ปีกค้างคาว ไกเซฟ สี่ชุดเลย ช่างก็จะเขียนให้ประมาณนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือรางตามนี้เลยนี่ก็ต่อมาก็เป็นราง หนึ่งร้อยสามสิบเซน คุณหารปั่นเขียว ลูกค้าเก่า อันนี้อยู่ อยู่ตากค่ะ อุปกรณ์สั่งเพิ่ม ท่อ พี วี ซี สาย พี อี แล้วก็คุณไพบูลย์ค่ะ อยู่นนทบุรีสั่งชุดราง หนึ่งร้อยยี่สิบ จะลดน้ำหนักหน้าอยู่ที่ สองพันสามร้อย ท่อ พี วี ซี กับยางกับนี้ซื้อเพิ่ม นี้จะเป็นพร้อมยิงค่ะ พร้อมยิงคุณสมบูรณ์เขื่อนแก้วอยู่เชียงรายค่ะ เป็นกำคอปีกค้างคาว อุปกรณ์พร้อมยิงก็เป็นท่อ พี วี ซี พันสายยางสองชุดลูกสี่ลูก นี่อยู่นครปฐมค่ะ คุณสุภกิจ เป็นชุดรางเหลี่ยม หนึ่งร้อยสี่สิบ เซน ชัก เก้าสิบ ปีกค้างคาว ท่อ พี วี ซี ซื้อเพิ่มค่ะ แล้วก็คุณธาดาค่ะ อยู่ตราด สั่งสองชุด เป็นราง หนึ่งร้อยสี่สิบ เซน ปีก สี่สิบห้า เซน ก็ประมาณนี้ อุปกรณ์สั่งเพิ่ม นี่ก็เป็นพวกเก็บ เก็บปลายทาง อันนี้มีนิดเดียว ก็ประมาณนี้ค่ะ ของที่จะได้ส่งก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเจ้า เหลืออีก อีกชุดหนึ่งของคุณเอ็ม กำลังทำอยู่ อยู่เชียงราย ตอนนี้ช่างกำลังขึ้นงานให้อยู่ น่าจะส่งทันวันนี้ เพราะว่านัดลูกค้าไว้วันนี้แล้ว เดี๋ยวช่างเร่งให้ อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว ก็มีประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่ได้รบกวนทักไลน์กลับมาใหม่นะคะ เพราะว่าไลน์ ไลน์มีปัญหาช่วงวันที่หนึ่ง ข้อมูลลบหมดเลย ทางร้านไม่สามารถทักกลับได้เลย ถ้าลูกค้าดูคลิปแล้ว โอ้ ผมยังไม่ได้ ผมจองไว้วันที่เท่าไหร่เท่าไหร่ แคปหน้าจอข้อมูลที่คุยกัน ที่สรุปรายการให้ว่าเอารางอะไร ราคาเท่าไหร่ แคปตัวนั้นส่งมาทางไลน์ให้ใหม่อีกทีหนึ่งนะคะ ช่างจะได้เร่งทำให้ใหม่ เพราะว่าจอง จองไว้นานแล้ว แต่ แต่ข้อมูลทางร้านเสีย ข้อมูลแฮงก์ ก็จะได้เร่งทำให้ใหม่ ค่ะ ก็มีประมาณนี้ วันนี้จะรีบแพ็คของและกว่าไม่ทัน ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ